ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่สาม ผู้รับการประเมิน นางสาวดวงดาวโอนไทยสงฆ์ เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ปัจจุบันอายุ สี่สิบสี่ ปี บรรจุข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวดวงดาวโอนไทยสงฆ์สำเร็จการศึกษาในระดับประถมศึกษาที่โรงเรียนชุมชนบ้านซาด จังหวัดสุรินทร์ สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่โรงเรียนเมืองบัววิทยา จังหวัดสุรินทร์ และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี สาขาวิชาวิทยาศาสตร์สุขภาพ การส่งเสริมสุขภาพเด็ก ที่สถาบันราชภัฏสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ งานที่ได้รับมอบหมาย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง เจ้าหน้าที่การเงิน งานดูแลช่วยเหลือนักเรียน งานระเบียบวินัย งานลูกเสือเนตรนารี ชุมนุมรักการอ่าน และกรรมการคุมสอบอาที ปฏิบัติงานหน้าที่พิเศษ ดังนี้ ครูอนามัยประจำโรงเรียน โครงการคุณธรรมจริยธรรม ครูเวรประจำวันพฤหัสบดี งานที่ได้รับมอบหมายตามคำสั่งโรงเรียน และผู้บังคับบัญชา การปฏิบัติงานและผลงานด้านต่างๆ เพื่อรับการประเมิน เตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่สอง องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินผลการปฏิบัติตน ด้านวินัยและการรักษาวินัย ผู้ได้รับการประเมิน แสดงออกทางอารมณ์ กริยา ท่าทาง และผู้สื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน เช่น การพูดจาไพเราะ และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน ผู้รับการประเมิน ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผน หลักเกณฑ์ และวิธีปฏิบัติราชการ โดยเป็นบุคคลที่เคารพ และปฏิบัติตามกฎหมาย รักษาระเบียบวินัยของทางราชการ กระทำตนเป็นแบบอย่างที่ดี มีหลักการในการปฏิบัติหน้าที่ของครูอย่างชัดเจน ยุติธรรม ด้านคุณธรรมจริยธรรม ผู้รับการประเมินปฏิบัติตนตามหลักคำสอนทางพระพุทธศาสนา โดยกระทำตนแต่ความดี ทำบุญอยู่เสมอ ผู้รับการประเมิน ปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม เพื่อการเป็นครูที่ประกอบด้วยคุณงามความดี ซึ่งกระทำด้วยความสำนึกในจิตใจ และดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณี ตลอดจนค่านิยมของสังคม ทำให้ผู้รับการประเมินอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมอย่างมีความสุข สาม จรรยาบรรณวิชาชีพ ผู้รับการประเมินเข้าร่วมการประชุม อบรม ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่เสมอ เมื่อเสร็จสิ้นกิจกรรม ผู้รับการประเมินได้ทำการบันทึก และสรุปผลการเข้าร่วมกิจกรรม นำความรู้ที่ได้รับมาพัฒนาตนเองและผู้เรียนอยู่เสมอ ผู้รับการประเมิน เห็นคุณค่าและความสำคัญของการเป็นครูที่ดีอยู่เสมอ โดยมีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ ทั้งทางตรง ทางอ้อม ผู้รับการประเมิน มุ่งมั่นในการทำงาน โดยไม่มีความย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้ สี่ การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผู้รับการประเมิน ดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการทำงาน ให้มีประสิทธิภาพ ผู้รับการประเมิน ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ ใช้ชีวิตบนทางสายกลาง ผู้รับการประเมิน ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการดำเนินชีวิต และเป็นผู้ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน และใฝ่พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ห้า จิตวิญญาณความเป็นครู ผู้รับการประเมินปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำสื่อ และจัดหาสื่อ จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ไม่ละทิ้งการสอนกลางคัน มีการปรับปรุงพัฒนาการสอนอยู่เสมอ หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพ ผู้รับการประเมินทำหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรัก ศรัทธาและยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนร่วมงาน และปรับปรุงในส่วนที่ตนเองบกพร่องให้ดีมากกว่าเดิม องค์ประกอบที่สอง การประเมินผลการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ผู้รับการประเมินได้มีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวบ่งชี้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และหลักสูตรสถานศึกษา ผู้รับการประเมินศึกษาเพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา และเพื่อเกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยนำและจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้แบบมุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และครอบคลุมเนื้อหาทุกหน่วยการเรียนรู้ ส่งผลให้ผู้เรียนได้อ่านออกเขียนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครอบครัวไปเที่ยวสวนสัตว์ พวกเราตื่นแต่เช้าตรู่รีบอาบน้ำแต่งตัว เมื่อขึ้นรถฉันจองที่นั่งข้างคนขับ เพื่อจะได้ชมวิวข้างทางได้ชัดเจน พอถึงที่หมายเห็นยีราฟ ช้างกวาง เสือ สิงโต ม้าลาย หมีและนกหลายชนิด ตอน ตอนเที่ยง แม่สั่ง ก๋วยเตี๋ยว หมู ต้มยำให้กิน ทุกคนต่างบอก ตรง กันว่าอร่อยมากก่อนกลับบ้าน
การบริหารจัดการชั้นเรียน ผู้รับการประเมิน จัดบรรยากาศในชั้นเรียนเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดความสนใจในบทเรียน และเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้ เพิ่มมากขึ้น การสร้างบรรยากาศที่อบอุ่น ที่ครูให้ความเอื้ออาทรต่อนักเรียน ผู้รับการประเมิน มีกิจกรรมดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการศึกษาและสำรวจติดตามพฤติกรรมของผู้เรียน เป็นรายบุคคล โดยการออกเยี่ยมบ้าน และดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนตามสภาพจริง การพัฒนาตนเอง ผู้รับการประเมิน ได้เข้าร่วมประชุมและแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อทำการพัฒนา ปรับปรุง และแก้ไขในการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ผู้รับการประเมิน หมั่นศึกษาพัฒนาตนเองอยู่เสมอ และร่วมกิจกรรมฝึกอบรม หรือกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู ทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง การทำงานเป็นทีม ผู้รับการประเมินได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพ ทั้งในและนอกองค์กร จัดขึ้นเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงอาชีพครู และแลกเปลี่ยนเรียนรู้และร่วมกันพัฒนาสื่อการเรียนรู้ ตลอดจนสร้างเครือข่ายทางงานวิชาการ ในรูปแบบช่องทางต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ในระหว่างองค์กร งานกิจกรรมตามภารกิจ บริหารงานสถานศึกษา ผู้รับการประเมินปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายด้วยความเต็มใจเต็มความสามารถในทุกๆงาน งานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา โดยรับหน้าที่เจ้าหน้าที่การเงิน การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ผู้รับการประเมินให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยีในการสอนและนำเทคโนโลยีสมัยใหม่มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในการสอนแก่ตนเอง และยังเป็นการให้ผู้เรียนสามารถเกิดการเรียนรู้ได้ดียิ่งขึ้น พร้อมทั้งก้าวทันเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงในทุกๆด้านผู้รับการประเมินให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อการสอน PowerPoint คอมพิวเตอร์ช่วยสอนในการจัดการเรียนการสอน ทำให้ผู้เรียนมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจ และเห็นภาพได้ชัดเจนและสามารถศึกษาได้อย่างรวดเร็วในการทุ่มเทในการปฏิบัติงานในหนึ่งปีการศึกษาที่ผ่านมา ส่งผลให้ผู้เรียนมีคะแนนในการวัดผลความรู้ด้านการอ่าน Reading Test อ่านออก ร้อยเปอร์เซ็นต์
การอ่านออกเสียงเป็นประโยค หมอตรวจคนไข้ที่มีอาการตัวร้อน ฉันไปขายขนมบัวลอยที่ตลาด ชาวนาปลูกข้าวให้เรากินอย่างเพียงพอ กลางคืนเดือนหงายลมพัดเย็นชื่นใจ ฝนตกทำให้น้ำท่วมประชาชนเดือดร้อน
ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน